เปิดคลิปมาก็นั่งอยู่เฮือนพี่น้องเลยเนาะกราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทั้งแม่บุญแน่ มื้อนี้ก่อนสิออกไปข้างนอก ก็ทางแม่บุญก็สิมาอัปเดตเบิ่งทางเฮือนก่อนเพราะว่า ทางอ้ายเพิ่นเนาะอยากเบิ่งว่าซั่นเฮ็ดฮอดไสแล้วว่าซั่น ทางแม่บุญก็เลยสิมา อัปเดตให้เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งนี่เพิ่นคือสิสาบแล้วแล้วพี่น้องเลยเนาะกลับกล้องไปทางนั้นก่อน เด้โอ้ เพิ่นแล้ว ยังแต่ อะไรเนาะ อืมสาบแล้วแหละ เพิ่นคือสิเทพื้นเนาะวันนี้ วันนี้โอ้ อ๋อเพิ่นสิเทพื้น นี่ อืมนี่ นี่เด้นี่ ของพี่ก็เพราะฝนบ่สาดเข้าเอาสังกะสีขังเอา ธรรมดาเนี่ยแหละ ก็เทกันเปื้อนออกจักหน่อย อืม เนี่ยสิเทพื้นเพิ่นเทนี่เนาะ เทพื้นพอได้เอารถเอาลาจอดเข้าบ่ได้ว่าเฮ็ดงามหรูหราดอกบ่ได้ติดกระเบื้องกะโหลดอก มีแต่เพิ่น เทพื้น แต่ว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดนาแหน่จักหน่อยแต่ว่าตอนนี้ทางอ้ายยังบ่ทันได้มา ประมาณสิบกระสอบว่าซั่นเนาะตอนนี้หาก็มีอยู่หก แปด สิบอยู่พี่ เพิ่นเอาเข้ามากองไว้เพิ่นทันได้นั่นใส่ทางอ้ายบ่ทันได้มา อืม เดี๋ยวอันนี้เพิ่นก็ซับเหลี่ยมเสาไว้ มื้อนี้เพิ่นคือสิมาสาบได้นี่ อ๋อต้องให้เพิ่นจับมัน อืม เพิ่นสาบ อันนี้ก็เพิ่น เพิ่นอันนั้นออกได้ มันตัดประตูยกขึ้นเพราะว่า มันต่ำหัว นี่เห็นว่าเห็นแต่ฝนเข้านี่แหละนี่เด้ อ่ะเอาสังกะสีขังเอา พอบ่ให้ฝนสาดเข้า นี่ขังไว้ พอได้เอารถอาล่าเข้าเฮ็ดแล้วนี่ก็ ที่โตมโต๊ะหินที่ทั้งเอื้อยหักซื้อให้เอาไว้ตั้งไว้กินข้าวอยู่บนหน้าต่างนี่ โต๊ะพู้นแหละทางโต๊ะก็ได้ หมกม่วงคนรักกินเบิดแหละคือบ่มีหันหมากอันนี้ อ่ะสบายดีเดี๋ยวก็ป้าก็ได้
สบายดีนั่งอยู่
เอ้าบ่บ่ได้แม่นพ่อนน้ำวงบ่นั่งอยู่บ่จ้ะ
บ่นั่งอยู่เช้าเมื่อยชื่อนี่แหละ
โอ้ยเช็ดดีกว่าโต๊ะนี่
จิกน้อยขึ้นนะ
เดี๋ยวเฮ็ดนั่นแล้วสิหามเข้าในพุ่นแหละ
น้อยขึ้นบ่จักความห้ามห้ามผัดจักความเว้าเด็กน้อยจักสิ ยาเขา
โชคชัยกับหมู่เซ็ตเอาแล้วเนาะทางเอื้อยเพิ่นซื้อให้แล้วนี่แพงอยู่นี่อย่ามันหักอยู่นี่ เข้าไว้นั่งกินข้าวกินน้ำอยู่ใน โอ้ปีนี้บ่มีหมากเลยหมากม่วงก็เป็นแล้วก็หล่นเบิด บ่ฮอดฮอดหาหมาก บ่ได้แต่นั่งห่มมันนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดทั่วก่อนสิทำความสะอาดอนามัย นั่นแหละ โชคชัยก็ยังบ่ตื่น โชคชัยยังบ่ทันตื่นนะเพราะว่า วันที่เก้านี่ก็ถือวันเกิดโชคชัย อยากเป่าเค้กว่าซั่นยังบ่ทันตื่นอยู่ นี่ ปลูกผักกระตูอีตูเสียบไว้พอได้ไว้ใส่แกงเห็ด อันหัวข่าเอ้ยหัวสิไคร้ อันนี้ คันอันนั้นได้ก็สิเฮ็ดอ่างน้ำไว้อยู่พี่โอ้ บ่เนี่ย เบิ่งเลาะเบิ่งทางพี่ก่อน บ่ได้เลาะเบิ่งแต่โดนแหละ โชคชัยยังบ่ทันตื่นโอ้ ป๊อพี่เลิศงามแท้บัดนี้พี่ กำลังปลง อืมพี่เลิศงามอีหลีอันนี้พี่ ต่อน้ำมาพี่แตกนั่นนี่ อืมน้องเอ้ยพี่ โอเค พี่กัน เบิ่งรอบๆเฮือน นี่ก็ สามสี่ปีแล้วยังบ่ได้สาบอยู่นี่นะ ที่แล้วคันว่า เฮ็ดอันหนึ่งก็วิดอันหนึ่งนะ คือทาง เฮ็ดไว้แต่โดนก็บ่ได้สาบบ่ได้อิหยัง จั่งซี้แหละนี่ คืออันนี้ก็ได้จักสิได้จิ นี่ พี่เดี๋ยวสิตัดกกอันนี้ออกก่อนตัดกกมังยมออก เอาไว้กกเดียวพอ อืม เบิ่งทางลุงก็ยังบ่ทันได้มา เด้นี่ก็ได้ ประตู อันนี้ อืม ใส่ประตูประต่าง นั่งบนเสา เดี๋ยวกกม่วงไข่ ยังบ่ทันมา มาเทพื้นก็ให้เพิ่น เทกันเปื้อนนี่ให้นำ เช็ดโต๊ะก่อน ขี้ฝุ่นขี้ดิน
มันบ่ตายยังอยู่ เราย่านมันตายบ่เดือนนี่นี่ เอาบ่ได้งามดอก
เอ้ยเพิ่นซื้อให้ทำความสะอาด ก่อนสิออกไป
เฮ็ดกะมองนะคำบ่เอาเขามีแต่เด็กน้อยขึ้นเอาอยู่
โอ้คันบ่เช็ดแห้งมองแล้ว
เฮ็ดเสร็จอยู่ว่านนี่ก็เสร็จอยู่
เอ้ยเพิ่นซื้อให้ห้าสาวเอ้นี่เพื่อสิซื้อเองนะคะแต่ร้าน
เอาเอาปูนลวดนี่มันสิงามบ่เนาะ โอ้
จะออกไปข้างนอกเช็ดโต๊ะก่อน
เดี๋ยวลูกแล้วบ่
ไปนั่งนั่งข้างนอกเนาะ ตั้ง ก่อนสิออกไปข้างนอกก็หา จ้ะโอ้ยเริ่มเอากาแฟออกมานั่งกิน เอ้าก็มีไก่คันอีกนั่งไงเบิ่งไปส่งกาแฟมานั่งกินกัน ก่อนสิออกไปข้างนอกก็ได้ หากาแฟกาแฟมานั่งกินกัน ส่งกินกาแฟกันก่อนสิออกไปข้างนอกก็ได้ กินกาแฟดีไว้ สดใสยังว่าทันตื่นเด้นี่ หอมหอม อากาศร้อนคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ร้อนสองมื้อตาก็คือสีบวมๆพี่น้องเนาะ ลองมัดผมกันจังได๋ขออนุญาตเด้อพี่น้อง สงสัยยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ เอาไปข้างนอกเลยมานั่งกินกาแฟอยู่ข้างนอกเนาะ ทางลุงก็ยังบ่ทันมา มื้อนี้เพิ่นก็คือสิแล้วเนาะทางลุงก็ได้ มาเด้อพี่น้องมากินกาแฟนำกัน กินกาแฟก่อน สองมื้อฮ้อนแฮง แต่บ่นี้มื้อนี้บ่ฮู้สิว่าสิฮ้อนคือเมื่อวานนี้บ่ มานั่งกินอยู่ที่โต๊ะนี่ก็ไว้นอกก็คักอยู่ค่ะเด็กน้อยลูกเจ้าของนี่แหละขึ้นไปเหยียบอย่ามันหักมันเพเพิ่นเทพื้นแล้วเลยสิเอาเขาไว้ในไปนั่งกินข้าวเอาไว้เตียงนี่ก็สิเอาไว้แต่ห่มเนาะแพงเด้นี่โต๊ะละเอื้อยเพิ่นซื้อให้อย่ามันหักมันเพเพราะมันแฮงเป็นไม้ไอ้ตัวเป็นโต๊ะปูนอยู่ล้มลงหน่อยนึงก็แม่นแตกแล้วปูนบ่คือไม้เนาะแต่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแล้วก็สิหาปรับแปลงดิน ดินนี่ก็ป้าเด้อปีก่อนๆนี่น้ำท่วมหลายปีนี้บ่ได้ท่วมถ้าอันเราบ่ถมดินคือสิท่วมเด้อนี่นี่ก็ทางแม่น้องคำสอนเพิ่นถมให้ก็เลยน้ำบ่ท่วมมีแต่ปีนี้ฟังเบิ่งถ้าว่าอันอันนั้นเข้าออกเบิดแล้วสิบางทีสิให้เขาเจ้ายกเหล้าขึ้นให้มันสูงๆตอนนี้เหล้ามันต่ำโอ้เนาะเหล้าเข้ามันต่ำยกขึ้นสูงเลยสิได้เอาขี้ดินเข้าอันถมทั้งพื้นมันคันบ่มีเหล้าเข้าบ่ได้เด้เนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดนาต้องใส่เหล้าเข้าใส่เฮือนก็โนโนกินก็มันหกแล้วต้องมีเหล้าเข้านำปลาแซ่บๆซองเพิ่นกาแฟดีไว้อ่ะกินกาแฟแล้วล่ะเนาะทางเฮาก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ซะก่อนมาอัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี่แหละสิออกไปเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะอาจจะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อมาพ้อกันในยามเช้ามื้อนี้ก็ได้ทางไปทางเพื่อนก่อนเอ้าหมาน้อยนี่ก็ได้มาเบิ่งเฮ็ดหยังอันนี้หมาน้อยโชคชัยเด้นี่แพงคือหยังนี่อ่ะอีกสามมื้อก็เป็นวันเกิดของโชคชัยแล้ววันที่เก้ามีนาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอบบุญขอบคุณไปทางอ้ายเนาะที่ว่าซอยโตเติมเพื่อนออกมาสิแล้วแล้วเหลือแต่เทพื้นขอบคุณขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อที่ซอยครอบครัวของน้องให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะแล้วขอบคุณขอบคุณไปทางเอื้อยนำที่ซื้อโต๊ะซื้อตังให้น้องก็ได้เบิ่งได้แยงได้นั่งกินข้าวกินน้ำขอบคุณขอบคุณเอื้อยหลายๆแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่น้องคำสอนที่ซอยลูกมาโดยตลอดเนาะนับตั้งแต่ได้รู้จักกันแม่ก็ยื่นมือเข้ามาซอยลูกจนมาฮอดทุกวันนี้ก็ยังบ่ลืมทางแม่น้องคำสอนก็ได้ขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆเด้อแม่เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี